มาบุฟเฟ่ปิ้งย่างชาบู 999 เนตที่มีทั้งเนื้อวากิวลายหินอ่อนที่โคตรอร่อย และยังมีทั้งซูชิซาซิมิที่มีปลาฮามาจิที่ผมว่าโคตรแจ่มแบบเต็ม10ให้11เลยอะคุณ ร้านนี้อยู่แถวแถวๆซอยกรุงเทพกรีฑา7ครับ และนี่คือพระเอกสำหรับผมเนื้อวากิวติดซี่โครงที่ย่างหอมๆ และคุณดูผมจิ้มน้ำจิ้มใส่ไข่ดองอันนี้นะ อื้อหือเข้าปากไปคือละลายของจริง เนื้ออย่างนุ่มมันอย่างนัว แล้วตัวน้ำจิ้มก็อร่อยแตกต่างจากทุกร้านแบบโคตรโดดเด่นนะถึงขนาดที่ว่าผมเอาไปลองกินกับวากิวทุกเมนูในร้าน ไม่ว่าจะเป็นคารูบิงี้ top size งี้ไปยันแบบเนื้อที่เขาคัดเป็นสเต็กอะโคตรอร่อย ถัดมาเป็นตัวนางเอกคือฮามาจิซาซิมิและผองเพื่อนของเขา เนื้ออย่างสดเข้าปากไปแต่ละคำคืออย่างแจ่มมาก ยังไม่หมดเขายังมีทั้งมันปูคานิมิโซะกุ้งแม่น้ำที่ตัวใหญ่ๆอะหรือจะเป็นซูชิโฮตาเตะและผองเพื่อน ไปยันหอยนางรมของหวานเครื่องดื่มอะและร้านนี้คือร้าน gottogrill ครับ อยู่ที่โครงการเดอะเคิร์ฟเซเว่นชั้น 2 ซอยกรุงเทพกรีฑา7โคตรอร่อยแบบเต็ม10ให้11จริงๆ เกือบลืมบอกกินได้ 2 ชั่วโมงนะ